สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้มาพบกับแมวเก้าชีวิตมหัศจรรย์พันธุ์อมตะในรถ ORA Good Cat ครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งถึงโชว์รูมใหม่ จี ดับเบิลยู เอ็ม ย่านศรีนครินทร์เลยครับ กับ sub box มหัศจรรย์คันที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ ครับ sub box Mercury DSP แปดจุดสี่ HD ครับ เป็น sub box ที่มี processor ในตัวครับ มาพร้อมกับสุดยอดลำโพงเสียงใส Infinity by Harman ครับ ในรุ่น Reference ครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมมาเลยครับ สักครู่เดียว ครับอันดับแรกครับ เราก็ทำการ damp ชั้นในประตูก่อนครับ ด้วย damp Mercury Gold จากรัสเซียครับ ช่วยกันเสียงจากภายนอกได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Infinity by Harman ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ damp ชั้นที่ สอง ที่ประตูครับ damp Mercury Gold ครับ คันนี้เราทำการ damp ถึง สอง ชั้นที่ประตูเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Infinity by Harman ที่ประตูบานหลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมกับ damp Mercury Gold ที่ประตูครับ damp ทั้ง สี่ บานประตูครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและ sub box มหัศจรรย์คันที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ติดซ่อนใน footwall ได้อย่างลงตัวครับ พร้อมทำกล่องยึด sub อย่างดีเลยครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ
ครับเสร็จเรียบร้อยเข้ากับมหัศจรรย์พันธุ์อมตะในรถ ORA Good Cat คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ ในโหมด Bluetooth Streaming Mode ครับ โอ้โห กองใบใหญ่ตกด้านหน้าครับ มิติเสียงสุดยอดครับ สามารถใช้สมาร์ทโฟนในการปรับจูนเสียงได้ครับ แบบกราฟิก อี คิว ครับ ปรุงแต่งเสียงได้ละเอียดมากๆครับ โอ้โห คมชัดทุกมิติครับ สุดยอดพลังเสียงครับ โอเคครับ ถ้าที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ ภารกิจพิชิตแมวเก้าชีวิตของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ Mirage Audio กลับบ้านได้ครับ เฮ้